I wish you could see the wicked truth. Caught up in a rush, it's killing you. Dreaming at the
ไม่ใช่
เอาล่ะก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือจริงๆผมจัดคลิปตั้งแต่แรกแล้วแต่ผมลืม
สวัสดีครับ
แล้วก็จำไอ้ดับเบิลยู
สวัสดีครับ
เอส เคได้ไหมครับ ไอ้ ดับเบิลยู เอส เค มันก็มาสวัสดีครับแถวนี้นี่แหละฟังเสียงมันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่แหละพูดดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใครอยากเล่นกับพวกผมก็แอดชื่อมาได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ
แต่คือ
ครับผม
ได้โปรดทำไอ้ ดับเบิลยู เอส เค ให้มันเงียบๆหน่อย ไอ้ ดับเบิลยู เอส เค มัน
เนี่ย
โอเคดีมาก โอ
สวัสดีครับ
เค เดี๋ยวมาแย่งพูดดิ
ผมชื่อไฮโซ
ภารกิจในวันนี้ก็คือ ก็คืออะไรดี
ไม่ใช่นะ
ก็คืออะไรดี ดับเบิลยู เอส เค ภารกิจในวันนี้คืออะไร ภารกิจในวันนี้คืออะไร
การหาอะไรก็ไม่รู้
เออจะตายจะตาย เออ อ๋อข้างข่าว
ข้างข้าว
ข้างข่าว
อยู่ วันนี้เราก็อยู่กับเกม miniworld
เรามาเล่นกันสองคนนะครับ ไม่มีคนมาเล่นด้วยหรอก เล่นกันแค่สองคนนี่แหละ ก็ดีละ
ใช่เราเล่นกัน
จะได้ไม่ปวดครับ
ทุกคนไม่ไม่ดีกว่า
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยแต่ ท่านผู้ชมก็อาจจะโดนได้นะครับก็อาจจะได้ยินเสียงผมอยู่ อย่าไปโฟกัสที่เสียงรบกวนนะครับ
ใช่เสียงรบกวนเยอะมาก
โอ้โอ เหมือนเพื่อนผมจะหายตัวไปแล้วนะครับ มันอยู่ไหน
เพราะว่าผมอยู่ข้างบนผมจะมาผมกำลังเผาทองแดงอยู่ทุกคน
ผมไม่เห็นมันเลยครับ ทุกคนอยากเห็นบ้านผมไหมว่าบ้านผมโคตรเท่อะ
ผมอยู่บนบ้านครับ ผมอยู่
เท่กว่า ดับเบิลยู เอส เค อีกเนี่ย โคตรเท่เลย
มีใครเห็นมีใครเห็นบ้านผมไหมบ้าน
โอ้
ผมนั้นนั่นเนี่ยมีความสุขมีสวรรค์มากกว่ามากกว่าซีจีทุกคนเพราะว่า ซีจีเขาเนี่ยเป็นนรกเขาชอบดำดินเขาชอบอยู่ใต้ดินเขาชอบนรก
อย่าไปฟังมันนะครับมันโม้ ไปฟังมันเลย
ส่วนผมชอบสวรรค์ผมก็เลยชอบอยู่บนฟ้า
อย่าไปฟังมันนะครับมันโม้นะครับท่านผู้ชม
ไม่ใช่ไม่ใช่มาดู ไม่ใช่มาดู
ท่านผู้ชมอย่าไปฟังมันเลยมันโม้มันขี้โม้
ไม่ใช่มาดูเขาดูคาเฟ่
มันขี้
ไม่ใช่มาดูเขาดิ
มันขี้โม้นะครับท่านผู้ชมอย่าไปฟังไอ้ ดับเบิลยู เอส เค โง่ๆเลย โอเคเราจะครับ เต้าหลอมทองแดง ครับดีไหมเอ่ย
อาจจะได้ยินเสียง อาจจะได้ยินเสียงตัวอะไรปุ๊บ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 นิดนึงนะคะเพราะว่าผมเลี้ยงนก
ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงหมอลำข้างๆหูนะครับ ตี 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 เออ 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 มันสู้กัน
แค่พาคนดูไปดูบ้านเขาสิ
มันสู้ ฮะ
พาคนดูไปหาบ้านเขาสิ
แป๊บนะ เออจะตาย มาป้ามากัด
บ้านผมมันจะบ้านผมมันจะเข้ายากนิดหน่อยนะมันต้องเดินมันต้องออกมันต้องปีนเขาเข้า
นอกคนดูเนาะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรหมาเลย หมามากัดผมเอง
ไม่เชื่อครับมันเป็นมันเป็นเรื่องแต่งเมื่อกี้ผมไปดูมาผมเห็นปอเช่มันไปอยู่ๆก็วิ่งไปตีหมา
โอเค ผมจะใบให้คลิปนี้เป็นคลิปมีมแล้วกันนะ แต่ตอนนี้ได้โปรด ผมไม่มีที่ขุดในการขุดขึ้นไปข้างบน ไม่มีเลย มีใครมีที่ขุดให้ไหมครับ
จะขุดขึ้น จะขุดขึ้นมาทำไมเดินเดินขึ้นมาดีๆก็ได้ทุกคนเนาะ
เอา <laughs> คนโง่อะ
อุ้ยเจอเด็กเจอเด็กเจอเด็ก เจอเด็กแต่ว่ามันไม่ใช่ผีเลย
ทุกคนคิดว่า ดับเบิลยู เอส เค มันจะเห็นผมไหมครับ มันก็ร้องแต่เพลงเดียวนะครับอย่าไปฟังมันเลย มันร้องแต่เพลงเดียวอะ
ใจและตา
ทุกคนรู้ไหมว่ามันชอบอะไรครับ มันชอบแมนยูครับ
ผมเป็น ทุกคนผมตาย
ผมบอกให้นะครับว่า ดับเบิลยู เอส เค มันชอบแมนยู
โอ้
เฮ้ย
ใช่แล้วผมเชียร์แมนยูทุกคน
เฮ้ย หิน ทำไมคุณไม่แตกครับ อืมตึ๊ดดึ๊ดเก็บดินยังเก็บไม่ได้เลยแล้วปลาหมอกจะได้ไหม ปลาไม่ได้ งั้นผมขอสกิปไปตอนที่ผมปลาได้ก่อนนะครับ โอเค ในที่สุดผมก็ขุดขึ้นมาได้สักทีแต่ ตอนนี้เลือดผมเหลือน้อยมากขึ้นมาได้สักทีแต่
โอเคในที่สุดผมก็ขุดตอนนี้
ซึ่งผมก็ไม่มีเชอรี่ด้วย ตอนนี้เลือดผมเหลือน้อยมาก
เดี๋ยวค่อยไปขุด
ใช่แล้วผมเลือด
ตอนนี้
เอา
ซึ่งผมก็ไม่มีเชอรี่ด้วย
ทีหลัง
โอเค
เดี๋ยวค่อยไปขุด
ใช่แล้วผมเอาแล้วมัน
เอา
นี่
ร้องให้เองอ่ะมันร้องเพลงให้เอง
ทีหลัง
ไอตรงรูเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรนะครับมันคือถ้ำ
โอเค เอาแล้วมันร้องให้เองอ่ะมันร้องเพลงให้เอง
ใช่ไหมไอตรงรูเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรนะครับมันคือถ้ำ
ใช่ไหม ใช่ไหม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 
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
นี่คือบ้านของผม
ใช่ไหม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 
น่านอนมากเลยครับมีเตียงนอนสองอันผมนอนด้วย
ใช่ไหม
นี่คือบ้านของผมมัน
น่านอนมากเลยครับมี
เป็นอะไรที่อยู่
มันสกปรก
เตียงนอนสองอัน
สูง
มาก
ผมนอนด้วย
บ้านของผมนั้นมันเป็นอะไรที่อยู่
เขาบอก มันสกปรก
เมื่อ
สูง
มาก
กี้อะไรนะ
เมื่อกี้ ดับเบิลยู เอสเค
ใช่
เขาบอก
บอกว่าบ้านเขาสกปรกมาก
สกปรก
เมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้ดับเบิลยู
ทำไมเขาถึงต้องด่าบ้านด้วยครับคนถามเขาสิ
เอสเคบอกว่าบ้านเขาสกปรกมาก ทำไมเขาถึงต้องด่าบ้านตัวเองด้วยครับคนถามเขาสิ
เพราะว่า บ้านผมมันก็ไม่สกปรก แต่ผมก็บอกสกปรกแค่นั้นเพราะว่า บ้านผมมันก็ไม่สกปรก แต่ผมก็บอกสกปรกแค่นั้นเป็นไง
โอเค โอเคช่างเรื่องนั้นไปเถอะโอเค โอเคช่างเรื่องนั้นไปเถอะ
ผมมีลูกสน สนสามารถเพิ่มเลือดได้
มีวัชพืชไม่พอ
ผมมีลูกสน
โอ๊ย
สนสามารถเพิ่มเลือดได้
โอเคดีนะไม่ตายมีวัชพืชไม่พอ
ผมจะเป็นดีมนะครับทุกคน
โอ๊ย
เป็นไงล่ะเรียบร้อย
ดีมดีนะไม่ตาย
ผมจะเป็นดีมนะครับทุกคน
โอเค ดีมากดีม
เป็นไงล่ะเรียบร้อยสวยพี่สวย
โอเค
ไม่ไม่มี
ดีมาก
มันมั่วแล้วทุกคนไม่มีใครตายเลยเนาะ
คนแตกหนึ่งสวยพี่สวย
ไม่ไม่มี
มีครับมีมี
มันมั่วแล้วทุกคนไม่มีใครตายเลยเนาะ
มี
no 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 ท่านผู้ชม
มีครับมีมีมี
no no ท่านผู้ชม no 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 มอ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 ท่านผู้ชม no มอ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 ท่านผู้ชม no มอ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 โอเควันนี้ผมก็จะ ไปลงเหมือง โอเควันนี้ผมก็จะ
ครับอุปกรณ์ไว้แล้วก็ไปลงเหมืองกัน
ไปลงเหมืองส่วนไอ้ ดับเบิลยู เอส เคก็ช่างมัน
ไปลง
ครับอุปกรณ์ไว้แล้วก็ไปลงเหมืองกัน
เพราะมันไม่อยากไปลงเหมืองกับผมนะครับมันอยากตั้งบ้านดับเบิลยู
ส่วนไอ้
เอส เคก็ช่างมัน
ไปลงเหมือง
เพราะมันไม่อยากไปลงเหมืองกับผมนะครับมันอยากตั้งบ้านต่อ
ผมไม่อยากลงเหมืองเลย
โอเคถึงเวลา
แย่ผมไม่อยาก
แป๊บนึงนะทุกคน
ลงเหมืองเลยผมปวดฉี่ผมไปฉี่ก่อน
โอเคถึงเวลา
แย่ถึงได้ฉี่แป๊บนึงนะทุกคนผมปวดฉี่ผมไปฉี่ก่อน หมายถึงได้ฉี่นะ ใน จริงนะ
ซึ่งตอนนี้ เขาก็ได้สิ้นใจลาโลกไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
ซึ่งตอนนี้
โปรดไว้อะไรให้กับเขาก็ได้สิ้นใจลาโลกไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
เขาด้วย เขาได้สิ้นใจลาโลกไปแล้วทุกคนจะให้อะไรเขาครับ
โปรดไว้อะไรให้กับเขาด้วย เขาได้สิ้นใจลาโลกไปแล้ว
ให้อะไร
ทุกคนจะให้อะไรเขาครับ
ผมจะให้ฝ้ายเขาหนึ่งอันพวกเขาสิ้นใจลาโลกไปแล้วนะครับผมจะ
ให้อะไร
สาธุ
ให้ฝ้ายเขาหนึ่งอันพวกเขาสิ้นใจลาโลกไปแล้วนะครับ
โอเค ไปคุณเหมืองกันนะครับท่านผู้ชม
สาธุ
มีคนข้างล่าง
โอเค ไปคุณเหมืองกันนะครับท่านผู้ชมโอ้
มีคนข้างล่างมีเขาก็ขุดด้วย
ไฟนี่กระดับ โอ้ รู้แหละ โอ้ โอเคทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเหมืองนี้ใครเป็นคนเจอนะครับ
อ้อ
เ
เหมืองนี้คนที่เจอคือผมเองไม่ใช่ซีจีไม่ใช่ดิไม่ใช่
โอเคทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเหมืองนี้ใครเป็นคนเจอนะ
ดับเบิลยู เอสเค
เมืองนี้คนที่เจอไม่เจออะไรอยู่แล้ว
หรอก คนที่เจอคือผมเองไม่ใช่ ซี จี ไม่ใช่ดิฮอตฮอตไม่ใช่ ดับเบิลยู
จอผมเจอแร่ทองแดงเป็นปึกกับทุกคนส่วน
เอสเค หรอก ดับเบิลยูเอสเคไม่เจออะไรอยู่แล้ว
ส่วนซีจีเขาไม่เจออะไรเลยเว้ยแต่
ฮอตฮอต
เจอผมเจอ
ว่าเขาโม้ทองแดงเป็นปึกกับทุกคนส่วน
แต่ผมเจอถ้ำนะ
ส่วนซีจีเขาไม่เจออะไรเลยเว้ยแต่
ใช่ไหมมอน
ซึ่งมันเป็นเรื่องแต่ง
ว่าเขาโม้
แต่ผมเจอถ้ำนะ
ไม่เหลือสิ
ใช่ไหมมอน
ซึ่งมันเป็นซึ่งมันซึ่งมันเป็นเรื่องแต่งพูดมาคือเรื่องแต่ง
หมายถึงที่ผม
ไม่เหลือสิตึงดึงดึงดึง
อ้าว
หมายถึงหมายถึงที่ผมพูดมาคือเรื่องแต่ง
ดึง ตึงตึงดึงตึงดึงดึง
อ้าว
ตึงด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 ึง
โอเคช่างมันเถอะ
ตึงตึงดึงตึงดึงดึง แต่ตอนนี้ผมว่าผมต้องกลับว่ะเพราะมอนมันก็ค่อนข้างเยอะนะ
โอเคช่างมันเถอะ
ไม่เยอะเลยไม่มีเลยด้วยซ้ำ
แต่ตอนนี้ผมว่าผมต้องกลับว่ะเพราะมอนมันก็ค่อนข้างเยอะนะ
ไม่เหลือดิเมื่อกี้มาโจมตีเขาอยู่ใช่ไหมข้างข่าว
ไม่เยอะเลยไม่มีเลยด้วยซ้ำ
ไม่เหลือดิเมื่อกี้มาโจมตีเขาอยู่ใช่ไหมข้างข่าว
เสียงอะไรฟะ
ไม่มี ก็แค่ครั้งคราวเอง
เสียงอะไรฟะ
เออดับเบิลยู
ก็แค่ครั้งคราวเอง
เอสเค ล่าสุดเราไปตรงไหนนะ
ไม่รู้
เออดับเบิลยูเอส
ตรงนี้ตรงนี้
เค ล่าสุดเราไปตรงไหนนะระวังกับ
แป๊บนะไม่รู้
ระวังหาทางกลับบ้านไม่เจอเหมือนครั้งที่แล้ว
ตรงนี้ตรงนี้
ระวังกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขุดเดี๋ยวเขาขุดแร่ไฟฟ้านี้กลับก่อน
ระวังหาทางกลับบ้านไม่เจอเหมือนครั้งที่แล้ว
ว้าวแร่ทองแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขุดเดี๋ยวเขาขุดแร่ไฟฟ้านี้กลับก่อน
ว้าวแร่ทองแดง ขุดแร่ทองแดงกลับบ้านครับเก็บเลยเก็บเลยเริ่มเลย ขุดแร่ทองแดงกลับบ้านครับ ผมเป็นคนเจอทุกอย่างไอ้ ดับเบิลยู เอส เค ไม่ได้เจออะไรเลย ผมเป็นคนเจอทุกอย่างไอ้ดับเบิลยูเอส
เนี่ยผมมีพยานชื่อว่าดิน
เคไม่ได้เจออะไรเลย เนี่ยผมมีพยานชื่อว่าดินประตูไว้ไม่ให้เขาไปอีกทางนึงให้เขาไปทางเดียวตรงนู้นหนูเดียว
แล้วผมก็จะปิด
สปอนสปอน
แล้วผมก็จะปิดประตูไว้ไม่ให้เขาไปอีกทางนึงให้เขาไปทาง
ไหน
นี่
เอ
เดียวตรงนู้นหนู้เดียว
ย
สปอนสปอน
ไหน
นี่
เอ้ย
ของดีของดีโอเคละ
ฮะ
มีอะไรบ้างอ่ะขอดูหน่อย
มีของดี ของดีของดีโอเคละ
มีบะหมี่สองอันฮะ มีอะไรบ้าง
มีของดี
ของดี
อ่ะขอดูหน่อย มีบะหมี่สองอัน
แต่ ก่อนที่ผมจะไปผมขอฝากของให้ที่นี่ก่อนด้วยนะครับ
ของดี
แต่ก่อนที่ผมจะไปผมขอฝากของให้ที่นี่ก่อนด้วยนะครับ
ไปไป อู้ กางเกงโซ่ ไปไป
อู้กางเกงโซ่
ถอน
แปะ แปะไว้ แปะไว้แปะไว้
ถอด
แปะ แปะไว้ แปะไว้แปะไว้
สวมใส่แล้วครับกางเกงโซ่ไหนขอดูหน่อยเป็นยังไงอ่ะ
ไม่มี skin
สวมใส่แล้วครับกางเกงโซ่ไหนขอดูหน่อยเป็นยังไงอ่ะ
คุณไม่ได้ดาวน์โหลดไว้ ไม่มี skin
แล้วใครมันมาปลูกเห็ดแถวนี้วะเนี่ย
คุณไม่ได้ดาวน์โหลดไว้
เผา
แล้วใครมันมาปลูกเห็ดแถวนี้วะเนี่ย
มาปลูกเห็ดซื่ออะไร
เผามาปลูกเพื่อไอ
เรายังไม่ได้ไปทางนี้เลย
มาปลูกจำซื่ออะไร
มาปลูกเพื่อ
ไปคนเดียวเลยเรายังไม่ได้
ไอ
เอาไปละ
ไปทางนี้เลย
ไปคนเดียวเลย
ขุดดินก่อน
เอาไปละ
ไม่น่าเอาดินมาอุดเลย
ไหนไม่เห็นมีอะไร
ขุดดินก่อน ไม่น่าเอาดินมาอุดเลย
นี้มีค้างคาวหนึ่งตัว
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
นี้มีค้างคาวหนึ่งตัว โคตรมึงเจอเหล็ก เจอเหล็กอ้าวไม่ใช่ทองแดง
ทางเดิม
โคตรมึงเจอเหล็ก เจอเหล็กอ้าวไม่ใช่ทองแดง
มาแน่ตรงนี้ทางเดิม
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางเดิม
ทางเดิม มาแน่ตรงนี้ทางเดิมทางที่
เนี่ยทางใหม่มาดู ไม่ใช่ไม่ใช่ทางเดิม
ไปเมื่อกี้ทางเดิม
เนี่ยทางใหม่มาดู
ทางที่ไปเมื่อกี้ทางเดิม
เหล็กเหรอ
ทองแดงอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เหล็กเหรอ ดอกไม้ สีม่วง ทองแดงอีกแล้ว
อุ้ยทองแดงเต็มเลย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นี่มันสวรรค์ทองแดงชัดๆสีม่วง
ดอกไม้ อุ้ยทองแดงเต็มเลย
เอ็มไปขุดทองแดงข้างบนดิ
ดับเบิลเค
นี่มันสวรรค์ทองแดงชัดๆ เอ็มไปขุดทองแดงข้างบนดิ ดับเบิลเค มันไม่ยอมไปขุดแร่ทองแดง เฮ้ย
ขโมยมาขุด
เป็นไร มันไม่ยอมไปขุดแร่ทองแดง เป็นไร
เฮ้ย
ขโมยมาขุด
เป็นไร เอ็งเป็นไร
อ๋อหลอดอาหารหมด หลอดอาหารหมด
เรียบร้อยเป็นไร เอ็งเอาบะหมี่ไปกิน เป็นไรบะหมี่
อ๋อหลอดอาหารหมด หลอดอาหารหมด
เรียบร้อย เอ็งเอาบะหมี่ไปกิน วับบะหมี่ วับ
โอเค
แล้วก็ขุดแร่ทองแดง
วับ
แต่โอ๊ยติด วับ โอเคทางตันแร่ทองแดง
แล้วก็ขุด
แต่โอ๊ยติดต่อไป
ไปทาง
โอเคทางตัน
เออ
ไปทางต่อไป ทุกคนผมโดนตี
เออ
ทุกคนผมโดนตี ขวดแก้วแผนที่ขุมทรัพย์ ขวดแก้วแผนที่ขุมทรัพย์
เฮ้ย
โอ้ย เอาจัด
เฮ้ย
โอ้ย เอาจัด
ยู เอส พี สมบัติ ยูเอสพี
แผนที่
เออแผนที่หาสมบัติ
เฮ้ย
สมบัติ
เอ็งเอามาดูเอ็งเอามา
แผนที่
เออแผนที่หาสมบัติ
เอ็งเอามา เราวันนี้เราจะไปเอ็งเอามาดูเอ็งเอามาเอ็งเอามา
เฮ้ยยักษ์ ไปหาสมบัติคุณปอเช่ไป
เรา
กลางทะเลเหรอ
เฮ้ยยักษ์ ไปหาสมบัติคุณปอเช่เราต้องเดินสำรวจแมปให้ทั่วก่อนมันถึงจะขึ้นแผนที่ให้เรา
กลางทะเลเหรอ
ไม่เราต้องเราต้องเดินสำรวจแมปให้ทั่วก่อนมันถึงจะขึ้นแผนที่ให้เรา
เขาว่ากลางทะเล น่ะ
มันไม่ใช่กลางทะเลเว้ยมันเป็นกลางทะเลทราย
เขาว่ากลางทะเล
หรอ
น่ะ
มันไม่ใช่กลางทะเลเว้ยมันเป็นกลางทะเลทรายไปไหนอะปอเช่กลับบ้านทางนี้
หรอ
ไหนอะเอ็งอยู่ไหน อ้าว
ไปไหนอะปอเช่กลับบ้านทางนี้
ไหนอะเอ็งอยู่ไหน
ใช้หอกหินเลยไม่บอกกัน
อ้าว
ใช้หอกหินใช้หอกหินเลยไม่บอกกัน
จิ้ม จิ้มสีหน้า
ตบตะลิง
ย้ายหอกหิน
ตบตะลิง again
จิ้ม
นี่ทางนี้พอจำได้
จิ้มสีหน้า
โอ้โอ
ไปทางนู้น
ตบตะลิง
โอ้โอหลอดอาหารเหลือสี่โอ้โอ
ตบตะลิง again
นี่ทางนี้พอจำได้ไปทางนู้น
โอ้โอโอ้โอ โอ้โอหลอดอาหารเหลือสี่โอ้โอ
โอ้ เหลือสาม
โอ้โอ โอ้
สองเหลือสามบ๊ายบายทุกคนผมว่าผมต้องสิ้นใจลาโลกตรงนี้แหละหนึ่ง
สอง
บ๊ายบายทุกคนผมว่าผมต้องสิ้นใจลาโลกตรงนี้แหละหนึ่ง
มันผิดทาง
ต้องวิ่งใจลาโลกตรงนี้แหละ
มันผิดทาง
เอื้อศูนย์ ต้องวิ่งใจลาโลกตรงนี้แหละ เอื้อศูนย์
โอ้ไม่นะ อาเช่แตงกวาค่ะ
ผม
โอ้ไม่นะ
แตงกวากินได้ไหม แตงกวากินได้อาเช่แตงกวากินได้อาเช่แตงกวาค่ะแตงกวากินได้ไหม
เอามา เอามาสิ หิวจะตุยแล้วเอามา
แตงกวากินได้อาเช่แตงกวากินได้
เอามาสิ หิวจะตุยแล้วแตงกวาเพิ่มเลือดเอ้ยไม่ใช่ แตงกวาเพิ่มเลือดเอ้ยไม่ใช่
โอเค
บ้านทางไหนอ่ะ
ไม่รู้โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เจอบ้านเลยนะครับท่านผู้ชม
บ้านทางไหนอ่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เจอบ้านเลยนะครับท่านผู้ชม
ตอนนี้มันเอ้ามันเช้าแล้วนี่นะแล้ว
โอเค ในที่สุดก็เจอทางกลับถ้ำซึ่งก็ตอนเช้าพอดี งั้นไปไปล่าสมบัติกัน
แป๊บนึงตรงไหนมีทะเลทรายตรงนู้น
ตรงนู้นเลยเหรอเอาแผนที่มาดูสิจะได้รู้ตรงไหน
นี่ตรงมาตรงนั้น ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เองต้องเตรียมอาหารไปด้วย เดี๋ยวหิวตายก่อน
ช่างมันก่อนค่อยล่าอาหาร
ฮะ
ค่อยล่าเอาค่อยล่าเอาค่อยล่าเอา
โอ้อาหารเขาก็จะหมดแล้ว
เฮ้ยเจอคนป่าไม่ใส่เสื้อผ้า
ฮะ
ตัวอะไรตีกูวะอันนี้
ปลาบ้องแบ้ว ปลาทั้งแถบนี้ขอกินให้หมดทุกตัวเลยละกัน
ตัวอะไรมันตีกูวะ
อีกหนึ่งตัว เอามา เออ เนื้อแก่
อาเซ่อาจจะตายแล้ว
เอ็งอยู่ไหน
โอ้ มีอะไรกินไหมหรือไม่หรือไม่ก็มีผลไม้ไหม
เอ็งก็จัดการพวกปลาเดี๋ยวนี้ดิปลาที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
กูหัวเลือดมึง
เขาก็ไม่มีแล้ว เออเอ็งตีเขาทำไมอะโดนหมากัดเลยเนี่ยเห็นไหม
กูไม่ได้ตี มึงเห็นไหมเนี่ยหมาป่าน้องพ่อกูเนี่ย
เอ้ยเอาลงมาทำไม ไอ้บ้าเอ้ยตาย ตาย บอกคำเดียวเลยตาย เออ เกือบ โอ้เลือดเหลือห้า
อุ้ย ขอเนื้อหน่อยไอ้วอวขอเนื้อหน่อยวอว ไอติมวอขอเนื้อหน่อย
เออตาย ไม่รู้ตายเพราะอะไร
เย่รอดแล้ว รอดแล้ว
โอเคงั้นไปต่อกัน ทะเลทรายต้องไป
ในที่สุดก็รอด
ฮะ
รอดแล้ว รอดตายแล้ว
น้ำตาลเอาสีน้ำตาล
เสื้อผ้าพี่หงจะเปื้อน
แป๊บนึงนะคะผมตัดไปตอนที่ถึงทะเลทรายเลยก็ได้นะ มันยาก
นี่ไง เขาเกิดใหม่แล้ว
ขึ้นมาข้างหน้าอนก่อน โอ้ย
ต้อง
quest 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 เออ quest อะไรเมื่อกี้
มาเร็ว
เย้ได้ดาวมาหนึ่ง อืม โอเค wsk สมบัติอยู่ไหนถามหน่อย
เราต้องเราต้องเดินส
ฮะ
โอเค
อะไรนะ
เราต้องเดินสำรวจแผนที่ก่อนให้แผนที่มันขยายใหญ่ขึ้นก่อนเราจะได้เห็นว่าแผนเราจะได้เห็นว่าสมบัติตรงไหน เออพอแช่
อะไร
เรือทำอะไรอยากทำเรือ
ไม่รู้อะ ขึ้นมาพักหายใจก่อน
ต้องไปดูที่
โอ้ หลุด มา โอเคผมกลับมาแล้วท่านผู้ชมเมื่อกี้เห็นผมหลุด
พอแช่ว่ายน้ำมาหาเขาเร็ว
ตอนนี้ wsk มันก็ไปไกลมากโดยที่ไม่รอผมเลย
ก็เพราะว่าผมมา ว่ายน้ำสำรวจแผนที่แผนที่มันจะได้ขยายใหญ่ขึ้น ไปทางนี้ป้าเช่ไปทางนี้ไปทางนี้อีก
อือฮึ
ดูแล้ว ทางนี้
ระวังนะ ใต้น้ำมันมีฉลามด้วย
ใช่ฉลามแต่ว่าเรายังไม่เห็น ถ้าเราเจอฉลามในตัวที่ช่วยเราได้คือแมงกะพรุน
เออ
คุณไปเจอมาจากไหนในความคือแผนที่อ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรใต้น้ำอ่ะ เฮ้ย นักทะเลใต้น้ำ
เฮ้ย
บินได้ด้วย
โอ๊ยรีบรีบหนีรีบหนีถอยก่อนถอยห่างก่อน
ทำไมอ่ะ ทำไม
ถอยห่างถอยห่างมันเป็นผู้พิทักษ์ใต้ท้องทะเล
หรอ
แต่แต่ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรเราหรือเปล่าถ้าเราไม่ทำอะไรมัน
มันมีทะเล
มันก็ไม่ทำอะไรเรา
มันมีอีกตัวนึงเป็นตัวทะเลทรายเว้ย เขาบอกแล้วเขาเห็นตัวอะไรฟ้าฟ้าเดินไม่ใช่ดิบินอยู่
เอาใช้นี่มาทำ
เชื่อเขายัง
เตือนแล้ว
รู้ว่าสมบัติอยู่ตรงเนี้ย
เออสมบัติอยู่ตรงนี้ นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนวะ อุ้ยเห็นแล้ว
อุ้ยมันมาไล่ตีเขา
เหรอ
โอ้ ตายเลย
โฟกัส โฟกัสชิปและ ตัวโอ้ยตีโคตรแรง
ไปทีเดียวกูไปหวันเลย
ตก ตีทีเดียวเลือดเขาเหลือสิบหกแล้วเขาก็ตกนะ อุ้ยเกือบตายมา
ดูโฆษณาก่อน
โฟกัสสู้ๆ มาเลย อย่าไปรบกวนโฟกัสอย่าไปรบกวนเพื่อนฉัน มาเลยมาสู้กับฉันมา เด็กๆ
เราใช้ขวานใช้อาวุธที่แรงที่สุดของเราสู้
เฮ้ย ตีแล้ว มาเลย โฟกัสอู้ ไม่กูไม่สู้แล้วได้ไหมเลือดเหลือสามไม่เป็นไรมีดาวอยู่หนึ่งดาว
นั่นกัดคำเดียว